ลองชิมก่อน จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองนะครับ เป็นทางคุ้นๆนะ เหมือนเราจะเคยมาทางนี้นะครับ แต่ก็ จำไม่ได้ว่าเรามาทำอะไรตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาหากิ๊กนะ มาหาของกินนี่แหละ แต่จำไม่ได้ว่า ร้านอะไร แต่คงจะเป็นคนละร้านมั้ง บ้านริมคลองเตี๋ยวเรือริมคลอง คันหน้าก็คงจะเป็นเป้าหมายเดียวกันนะครับ ไม่มาคาเฟ่ก็คงจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ถึงแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองอยุธยานะครับก็ เดี๋ยวเราต้องหาที่จอดก่อนนะ
เลยนะครับ
โอเค ก็หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะไปต่อนะครับก็เดี๋ยวจะไปวัดต่อ ช้างช้างช้างอยู่ หน้าจอผมยังขึ้น42องศาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับแล้วก็มาถึง วัดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็พวงมาลัย ก็หลังจากที่ ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปิดเดินทางนะครับ ให้ดู รยากาศนะครับองค์พระใหญ่ ก็แดดไม่มีแล้วนะอากาศร่มรื่นแล้ว ก็ยังชั่วนะเมื่อกี้แดดแรงมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาขี่เข้าไปชมด้านในหน่อยครับ ข้างในก็จะเป็นจุดที่ขายนะครับขายของกินของฝากเป็นตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราพา เดี๋ยวแวะซื้อของฝากหน่อยนะครับ นี่ก็หลังจากที่ เราจอดรถเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเดินชมตลาดนะ ในตลาดก็จะมีสินค้ามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อป แล้วก็จะมีพวกขนมนะครับของกินด้วย
หมูว่างหมูทอดไหมครับแวะกันดูก่อนได้ครับพี่
อืม
ตัวอย่างสักนิด ลองชิมก่อน
ได้พี่
ลองชิมเลยนี่เลย
อันนี้หมูเหมือนกันไหมครับ
อันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นหมู
อ๋อ อ๋อนี่เป็นเนื้อนี่เป็นหมูใช่ไหมครับ
ครับ ลองดู
ผมเอาเนื้อถุงหนึ่งครับ
ครับผม แล้วก็ ลองชิมหมูไหม
เดี๋ยวหมูด้วยไม่ชิมแล้วครับ
เนี่ย
อร่อยอะ
หมูถุงนึง
วงหนึ่งครับ เราก็ได้ของฝากนะเป็นหมูนะครับ
นี่
หมูงาแล้วก็เนื้องานะครับ ก็ได้ของเพิ่มเติมนะครับ เป็นขนมไทยนะ หลังออกจากตลาดแล้วก็เดี๋ยว หาจุดนั่งพักก่อนนะครับ นี่ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ สถานที่เรานั่งพักนะครับ มีน้ำตกกับใต้ต้นโพใหญ่นะ ร่มรื่นนะครับ คนเดียวพอ ตกสักหน่อยก็ยังดีนะ น่าจะกำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ